อยู่ไหม อุ้ยใหญ่อุ้ยโลอุ้ยแม็กโดนครับแม็กโดน อยู่ป่ะ หนักไหม แบบนี้เขาเรียกว่าอีโปงครับผม อุ้ยติดติดติด ปลาอะไรปลาอะไรโอ้ดู นี่ สวัสดีครับทุกๆคนสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะและเหล่านายพรานนะครับวันนี้พามาหากินริมชายฝั่งเนาะนายพราน
ครับ
อ่ะวันนี้เรามาตกปลาริมชายฝั่งใช่ไหม
ครับ
โดนแล้วนี่ปลาอะไร
นี่ปลาทรายครับหรือปลาโคน
ปลาทราย บ้านเราเขาเรียกปลาอีโคนเนาะ
ครับ
หรือว่าปลาเห็ดโคนอ่ะเป็นปลาร้านอาหารเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวตามไปลุ้นในการคลิปนี้ได้ตัวหนึ่งแล้วเพิ่งจะมาเปิดคลิปนี้นะนายพรานโอ้เอาเลยครับปลดเลย ตัวใหญ่เลยนะอย่างนี้นะ
ใหญ่เลยครับ
ใครชอบปลาทรายปลาเห็ดโคนเนี่ยวันนี้พามาจัดให้แล้วนะครับ ในพานหมานตัวแรกเลยนะ <laughs> อุ้ยแม็กโดนแล้วเหรอ แม็กโดนเปล่า เอ้ยต่อเนื่องเลยครับ ตัวแรกผ่านไปแล้วดูของแม็กเอ้โตเปล่า มาไหม นี่ มามามาอีกหนึ่งตัวครับ ปลาเห็ดโคนเนาะ ใส่ครับใส่กระติก <laughs> ช่างณเดชน์ก็มีเบ็ดมาด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เดี๋ยวขอ ถ่ายคลิปให้มันเข้มข้นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถ้า ปลากินบางๆเดี๋ยวช่างณเดชน์จะลองตกบ้างนะครับ ไม่งั้นถ่ายไปตกไปมันจะ คลิปมันจะไม่สวย ถ่ายให้ดูชัดๆเน้นๆกันนะก่อน เนี่ยครับวิธีการก็คือ เฟี้ยงไป หน้าชายฝั่งอะครับ วันนี้คลื่นใหญ่ลมแรงหน่อย แล้วก็เหยื่อวันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อกุ้งสดนะครับ ใช้เบ็ดเบอร์สามครับ เอ้ยกินแล้วเหรอ เอาโดนอีกแล้วครับ ใช้เบ็ดเบอร์สามแล้วก็เกี่ยวเหยื่อกุ้งหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะครับ เฮ้ย แม่ อย่างนี้ก็ชุมหายนะพัน อ่าไหนยกหน่อย นี่ อ่าเดี๋ยวชัดๆหน่อยนี่ ปลา ทางใต้เนาะเรียกปลาทราย
ครับ
บ้านเราเรียกปลาอีโคนนะ
ไปโคน
อ่า แม่หมาเลยครับในพานอย่างนี้นี่ เพลินครับเพลินเอาเลย ในเอา <laughs> ในกระติกเราใส่น้ำแข็งมาด้วยนะครับ ตกปลาอย่างนี้นี่เราจะไม่ตั้งคันนะครับเราจะถือคามือเลยเพราะเวลามันกินเนี่ย เดี๋ยวจะวัดไม่ทันครับปลาพวกนี้เวลากินแล้วต้องวัดให้ไว ถือคามือเลยคนละคันละคัน ลืมบอกหมายนะครับวันนี้พวกเราอยู่กันที่บ้านสะพานหินนะครับตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นชายฝั่งเนาะเป็นเขาเรียกอะไรชายหาดของชุมชนนะครับ เป็นชายหาดพื้นบ้านไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว มันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับมีไม้มีขยะมีอะไรขึ้นอยู่นี่ ที่จะต้อง ขยันหน่อยก็คือเปลี่ยนเหยื่อใช่ไหมนายพาน เหยื่อ
เยอะๆขยันหน่อย
เออขยันเกี่ยวเหยื่อนะครับ เบ็ดนายพานใช้เบ็ดตาคู่ใช่ไหม
คู่ครับ
อ่า เบ็ดสองตาครับเกี่ยวเหยื่อสองจุด โดนอีกแล้วเหรอนายพาน ใหญ่ไหมตัวนี้ โอ้ไซส์สวยไซส์สวย อ่ะใกล้ๆดู นี่ แม่มันกันแล้วนะงานงานนี้เนาะนายพานเนาะ โอ้ เปียวว่าจะชวนเปียวมาด้วยเปียวก็ติดงานนะ ก็เลยมากันสามคนครับเดี๋ยวดูว่าอาจจะมี เอ่อ เพื่อนๆตามมาเพิ่มอยู่ ตอนนี้ให้ พานมิตรกับ แม็กเขาโชว์ฝีมือไปก่อน อยู่ว่า โอ้โหอยู่อีกคันโกงเลยครับ แม่ ดูนะ มาอีกแล้วโอ้โหตัวโตด้วยตัวนี้ นี่ครับโอ้โหดูไซส์ แม่วันนี้ปลาสวยนะพานเนาะ โอ้โห มันกันแล้วครับนี่ งานนี้ อ่ะกดเลยนะพาน บรรยากาศเย็นๆนะครับ ออกมาหากับข้าวออกมาหากินกัน นานแล้วครับไม่ได้ทำคลิปตกปลาริมชายฝั่งนี่ คลิปนี้จัดให้แล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ขอมา ตกพวกปลาเห็ดโคนปลาอีโปง ปลาที่อยู่ริมชายฝั่งเนี่ย ต้องใช้คันเล็กๆนะครับ คันใหญ่ๆมันจะไม่ค่อยรู้สึก คันเล็กๆมันจะวัดง่าย ปลายอ่อนๆฮะ เรายังไม่ได้ปลาอย่างอื่นกันเลยนะนายพาน
ครับแต่ใจเป็นโคน
ฝูงอีโคนล้วนๆเลยนะเออแต่ไม่เป็นไรครับอีโคนเนี่ยเด็ดสุดๆแล้วล่ะ เดี๋ยวดูว่าพวกปลาอื่นๆพวกปลากดเอย ปลาอีโปงปลาจวดหรือว่าพวก ลูกปลากระเบนกระบางนี่มันเข้าชายฝั่งเนี่ยเราจะได้กันมั่งหรือเปล่า อาจจะมีผิดคิว ผิดคิวจะเอาอยู่ไหมนายพาน ต้องได้ลุ้นกันเนาะ <laughs> เอ็นเบอร์สิบห้าใช่ไหมเออ
ไม่ได้ไง เป็นเบอร์สิบห้าเอง พันพันตกกุ้งด้วย
เออเอาคันตกกุ้งมาด้วย เหมือนแม็กจะโดน มาแล้วนี่ เออมาอีกตัวครับ เยอะวัดอีกแล้ววัดอีกแล้ว อยู่เปล่า อยู่อยู่นั่น <laughs> ในพานนี่ชอบเหลือเกินนะตกปลาเนี่ย โตไหมตัวนี้ โอ้โตโตตัวนี้โต นี่ แม่ แม็กโดนนะ มาไหมนี่ แม่ สายตกปลาเห็ดโคนจะรู้นะครับว่าหาหมายไม่ใช่ง่ายๆนะแม็กเนาะแล้วก็มันไม่ได้ตกได้ทุกวันนะ แล้วแต่ช่วงครับแล้วแต่หน้าว่ามันจะเข้าไม่เข้า ทางแถบภาคกลางก็ตกกันตามวังวังอะนะเออ
เสียค่าวังราคาสูงมาก
เออแต่นี่คือมันหมายพื้นบ้านอะ เราตกหากินได้ครับ เหมือนพันมิตรจะโดนอีกแล้วครับ โดนหรือเปล่า โอ้ยมาแล้วอะไร ขี้กระตือ <laughs> เบ็ดของแม็กเนี่ยแม็กทำมาแค่สองใช่ไหม แม็กจะลองเบ็ดช่างณเดชน์แล้วครับห้านี่
เอียเกียวเอียดิ
<laughs> เป็นแถวเลย <laughs> ดูนะ ห้าตาจะหมานไหม ช่างณเดชน์ยังไม่ได้ตกอะครับอยากจะ เล่นคลิปอีกสักพักนึงอยากให้ได้ช็อตสวยๆนิ่งๆเนียนๆกัน แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะ ขอตัวแวบไปนั่งตกบ้างครับ โดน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  ปลาอะไรตัวนี้ เห็ดโคนอีกแล้ว อ้าวอีกหนึ่งตัว ช่างณเดชน์มาตั้งกล้องรอแล้วนี่ <laughs> พอดีกับแม็กโดนเลยนะนั่นแม็กโดนแล้วครับ <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปตกบ้างครับ หาไม้มามัด กล้องแล้วก็เสียบลงกับพื้นดิน น่าจะพอใช้ได้ครับ จุดแรกตัวเริ่มบางนะครับ เราก็เลยลองขยับกันหน่อย ย้าย มาอยู่บริเวณตรงนี้ครับ แม็กโดนนะ ใหญ่เหรอ หนักวะ เออ ย้ายจุด ย้ายจุดมาตรงนี้มีไหมปลาอะไร <laughs> กดเหลืองกดเหลือง โอ้ยต้องทำใจครับปรากฏแบบนี้ มันกินแรงอยู่แล้ว ดึงทิ้งเบ็ดตวัดนะครับ ตะวันใกล้ตกดินนี่บรรยากาศดีดีครับทุกคน อยู่ไหม อยู่เหรอ ปลาอะไรปลาอะไร โอ้ดู นี่ แม่ สองตัวคู่แล้วนายพาน
ตัวเท่ากันเลย
เห็ดโคนครับ ตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มนะครับดูคนนี้ใคร นี่สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย เอฟ ซี เขาถามหาอยู่นะ ยูโรอะไรนะเนี่ย
ยูโรขีดพื้นบ้านครับ
เฮ้ยไม่ใช่เปล่า
ซุปเปอร์เทนครับ
ยูโรซูเปอร์เทนหรือเปล่า <laughs> เบ็ดก็ไม่เอามา
ครับ
มาใส่เบ็ดชาวบ้านเขาอีกนะ อ่ะ ยูโรมาตกกับเราด้วยเลิกเรียนเพิ่งกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ช่วยญาติทำงานเหรอ
ครับ
อ๋อ โตไหม หนักป่ะ ปลาอะไร โอ้มาอีกครับ เห็ดโคนเห็ดโคนนี่ แม่ วันนี้กินชุมนี่ยังไงพันนะ
ครับ
อยู่เปล่า เอออยู่โลหันไปทางฝา นี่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 เขาอวดอยู่นี่นี่นี่ เอาแม็กแม็กไหนดูหน่อยตัวโตไหมตัวนี้ แม่ไซส์สวยไซส์สวยครับ อยู่ป่ะ ปลาอะไรมาแล้วอีกหนึ่ง อ่า อยู่ไหม อุ้ยใหญ่อุ้ยโลอุ้ย
โอ้ หลุดปะเนี่ยโอ้ย
อะไรอ่ะ
หลุด
แม็กโดนครับแม็กโดน อยู่ป่ะ หนักไหม ไอ้กดอีกเปล่า <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ยของดีของดีอ่ะจับจับจับ นี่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  ติดนิดเดียว อีโปงใหญ่ครับแบบนี้ นี่อย่างนี้สวยทุกคน แม่ มันจะคล้ายๆปลาจวดนะครับแต่ว่าปากจะมนไม่แหลมปลาจวดปากจะแหลม แบบนี้เขาเรียกว่าอีโปงครับผม อุ้ยติดติดติด ติดติดติด
โอ้บอกแล้ว
อยู่เปล่า
ไม่อยู่แล้ว
ยูโรวัดยังไม่ติดสักทีนะโล <laughs> ได้สักตัวยังเนี่ย ยังเลยนะ มาเอาใจช่วยยูโรกันนะครับ แม็กโดนอีกแล้วครับทุกคน หนักไหม เมื่อกี้แม็กโดนอีโปงใหญ่ไปตวงแล้วครับ หนักเหรอ โอ้ สองตัว <laughs> นี่ กดเหลืองคู่เลยครับวันนี้เรา ใกล้จะพอกันแล้วนะ ลุ้นยูโรก็ลุ้นไม่ขึ้นใช่ไหม ฮะ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่หรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวเราอยู่กันอีกสักแป๊บหนึ่งครับ ให้แสงมันหมดแล้วเดี๋ยวเราจะ มูฟกลับกัน วันนี้พี่โรดไม่ได้ไปกับเราด้วยนะ ติดงานสวนใช่ไหม
ครับผม
ลองมาดูกันครับทุกคน ดูครับโอ้โห ดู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 การตกปลาหากินริมชายฝั่งของเราคลิปนี้ก็ถือว่าได้ไม่น้อยนะครับนี่ หลักๆก็ปลาเห็ดโคนนะครับ ช่วงใกล้มืดเนี่ยเราได้อีโปงใหญ่เพิ่มมาสองตัวนี่ ไซส์ดู มันจะไม่ใช่ปลาจวดนะทุกคน ปลาจวดจะปากแหลมกว่านี้ครับ แล้วก็ หลักๆที่ได้ก็จะเป็นเห็ดโคนเนี่ยครับ เห็ดโคนหรือว่าปลาทรายทางใต้เรียกว่าปลาทรายนะ อ่ะก็เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ย ไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ วันนี้เข้าครัวกับคุณยายเฉยนะครับผม ยายเอาปลามาทาเกลือใช่ไหม
จ้ะ
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับยาย
ปลาโปงทอดกับปลาโคนจ้ะ
ปลาเห็ดโคนกับปลาอีโปงที่เราไปตกกันมานะยาย
จ้ะ
อ่า เอามาทอดเกลือทอดกรอบนะยาย
จ้ะ
อืม อีโปงนี่ได้มาสามตัวสวยๆเลยครับผม เมนูเช้าๆนี่ ปลาทอดง่ายๆก็สุดยอดแล้วนะยาย
จ้ะ
อืม สวยงามครับผมแหมเหลืองดีเหลือเกินครับ ระหว่างคุณยายทอดปลาเปียวก็จะมาทำ
พริกน้ำปลา
น้ำปลาพริก พริกน้ำปลาน้ำปลาพริกใช่ไหมอ่ะใส่อะไรไปแล้วน่ะ
ค่ะ น้ำปลาค่ะ
อ่ะน้ำปลาตามด้วย
กระเทียม
กระเทียมพริกหอมซอยแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
สามอย่างครับ จากนั้นใส่
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
ชูรส
ชูรส
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลนะ แล้วก็สุดท้าย
บีบมะนาว
อ่าพริกน้ำปลาเราง่ายๆแบบนี้ครับ กินกับปลาทอดร้อนๆกับข้าวสวยเนาะเปียวเนาะ
ค่ะ
อื้อหือ โอ้ยหอมมะนาว <laughs> นี่ จะกินกับพวก ไข่ดงไข่ดาวอะไรเงี้ยได้หมดนะเปียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งคุณยายก็ปลาทอดชุดแรก สุกแล้วนะยาย
จ้ะ
อืม โอ้ยหอมน่ากินครับผม อ่า ต่อไปก็เป็นปลาเห็ดโคนเนาะ
จ้ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมยายแบบนี้
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่าเสร็จแล้วตักขึ้นครับ ได้เวลาชิมกันแล้ว ยายไล่ด็อกมันไปนอนอยู่บนบ้านงั้นนะ <laughs> สบายใจเลยนะ ดูครับทุกคน โอ้โห น่ากินครับ น่ากิน ต้องจัดเรียงให้สวยงามใช่ไหมเปียว
ค่ะ
อ่า ไหนดูหน่อยดิ นี่ ว้าว กับข้าวอะไรจะเกินปลาทอดกรอบกับน้ำปลาพริกนะเปียวนะ
ค่ะ
อืม มาครับทุกคน มากินด้วยกัน ลองอะไร ปลา
ปลาเห็ดโคน
เห็ดโคนนี่ของเด็ดอยู่แล้วนะเปียว
ค่ะ
กินได้ทั้งหัวทั้งกั้งเลยครับ เพราะเราทอดกรอบเนาะ
มีกรอบมาก
อืม อ่ะ
อือหือ
ดู เป็นไง ฟินไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ อืม แล้วดูปลาอีโปงเป็นยังไง นี่ดูเนื้อ
อือหือ
อ่ะ ทำไงครับ วางใส่ข้าวใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยกลืนน้ำลายอ่ะ
นี่
<laughs> นี่ ราดเผ็ดๆแซ่บๆใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่
อ่า ช้าๆนะ อือหือ ร้อนอ่ะ ร้อนๆเลย
กลิ่นหอมด้วย
อืม โอ้ย ไม่ไหวว่ะ
อือหือ
อร่อยไหม ก็ตัดยางเพิ่งเสร็จเมื่อเช้านี้ใช่ไหมหยอดน้ำกรด
เข้า ค่ะ
ก็เดี๋ยวมากินข้าวกันดีกว่านะเปรี้ยว แล้วใครชอบงานตกปลาล่าปลาเห็ดโคนเนี่ยมันเข้าถึงฤดูมันแล้วนะเปรี้ยว
ค่ะ
เราก็จะไปล่ากันบ่อยๆเนาะริมชายฝั่ง อ่ะ ปิดคลิปเลยครับ
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย